สรุปเหตุการณ์ ROV จะปิด วันนี้หญิงก็ได้รวบรวมคำถามที่หลายคนสงสัย และ GM ได้ทำการตอบไปแล้วมาให้ทุกคนดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยทุกคนก็น่าจะเห็นโพสต์นี้แล้วนะคะว่าประกาศจากทีมงาน ROV ระบบผูกบัญชี Garena เข้ากับ Facebook นะคะ จะปิดตัวลงวันที่ 12 เวลาบ่าย 2 เป็นต้นไปคำถามแรกยังใช้ได้ไหมถ้า logout จะกระทบไหมคำตอบคือ ID ไหนที่เคยผูกบัญชีแล้วสามารถใช้ได้ตามปกตินะคะ ไม่มีการยกเลิก เว้นแต่ว่า ID ใหม่นะคะ วันนี้วันที่ 12 เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ จะผูกบัญชีกับ Facebook ไม่ได้แล้ว และนี่ก็จะเป็นคำถามยอดฮิตนะคะ คนที่เคยผูกบัญชีไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนจะมีผลอะไรไหมต้องทำอะไรหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่ต้องทำอะไรค่ะ ผูกบัญชีแล้วสามารถใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีผลกระทบเล่นเกมได้เหมือนเดิม อย่างที่ 2 ID ใหม่ไม่เคยผูกจะผูกกับ Facebook ไม่ได้แล้วใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 12 นะคะ เวลา 14นาฬิกาเป็นต้นไปก็ผูกไม่ได้แล้วนะจ๊ะ ID ใหม่ แล้วบัญชี Garena ล่ะมีผลอะไรหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่มีผลใดๆจ้า และ ID ที่ผูกกับ Facebook ก่อนน่าจะโดนลบหรือเปล่าคะพี่หญิงอาบอกเลยว่าไม่โดนลบค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเล่นเกมได้ปกติจ้า แล้วถ้าสมมติหนู logout ยัง login ได้ไหมคะ หรือว่าย้ายเครื่องอาบอกเลยว่า login ได้ตามปกติค่ะ แบบว่าบัญชีที่เราล่ะ เคยใช้สามารถใช้บัญชีเดิมได้เลย แล้วถ้าเผลอกด logout น่าจะ login ยังไงก็ login กลับเหมือนเดิมค่ะ มันสามารถ login ได้ด้วย Facebook นะ ID เดิม แล้วถ้าหนูไม่ได้ผูกบัญชีเลยเหรอคะ ID จะโดนลบไหมบอกเลยว่ามันไม่โดนหรอกค่ะ ไม่ว่าจะผูกหรือไม่ผูกเราก็ใช้งานได้ปกติจ้า และคำถามนี้ก็บอกว่าเกมจะไปไหนคะ เกมจะปิดหรือเปล่าบอกเลยว่า ไม่ได้ไปไหนค่ะ เปิดให้บริการตามปกติ แค่ปิดการเชื่อมโยงกับ Facebook แค่นี้ค่ะของ ID ใหม่ GM ก็ได้ทำการย้ำอีกรอบนะคะ เกมจะไม่มีการลบ ID ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุก ID ไม่ว่าจะเป็นผูกบัญชีหรือไม่ผูก ไม่ว่าจะเป็นล็อกอิน Facebook Garena ID เก่า ID ใหม่นะคะ จะไม่มีการลบทุกอย่างเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และไม่ต้องห่วงเรื่องการล็อกอินนะคะ ทุกคนสามารถล็อกอินได้เหมือนเดิมปกติ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกเอาท์ย้ายเครื่องนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาใครล็อกอินด้วย Facebook นะคะ ก็ล็อกอินได้เหมือนเดิมล็อกอินด้วย Garena นะคะก็ล็อกอินได้เหมือนเดิม ใครที่ล็อกอินทั้งสองอย่างนะคะ ก็สามารถล็อกอินได้ทั้งสองอย่างเหมือนเดิม และอันนี้ mark สำคัญเลยค่ะ ไม่มีการนำปุ่มล็อกอิน Facebook ออกนะคะ โอเค ไม่งงกันนะ และนี่ก็จะเป็นบทสรุปนะคะ ที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับเฮ้ย ROV จะปิดหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่ได้ปิดจ้าก็ตามนี้เลยนะจ๊ะเพื่อนใครที่ยังสงสัยอยู่ก็แท็กเพื่อนมาฟังได้นะ